ทางด้านของกองทัพภาคที่สี่ค่ะได้สั่งสอบทันทีหลังพบการลักลอบจำหน่ายชิ้นส่วนอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนในพื้นที่ร้านค้าค่ายวชิราวุธ ตามที่มีการจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายชิ้นส่วนประกอบอาวุธและเครื่องกระสุนผิดกฎหมายผ่านขนส่งเอกชนภายในร้านค้าสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายภายในค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชร้านค้า พี เอ็กซ์ ค่ายวชิราวุธเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดพันเอกวัชรกรอ้นเงินโฆษกกองทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีการใช้ร้านค้าสวัสดิการของหน่วยภายในค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินกิจการที่ผิดกฎหมายใช้ชื่อว่ากัน Smart and Tactical Shop และมีการใช้ชื่อกำลังพลภายในค่ายทำสัญญาเช่าพื้นที่เพื่อประกอบธุรกิจในเชิงพาณิชย์โดยอาศัยการเปิดเป็นร้านค้าประเภทอุปกรณ์ตกแต่งอาวุธปืนเครื่องทหารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และร้านรับส่งพัสดุเอกชนซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันโดยมีนายวิสุทธิ์เหมันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของร้านดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจค้นและขยายผลไปยังสถานที่อื่นๆที่เกี่ยวข้อง
จากการเข้าตรวจค้นค่ะพบอาวุธปืน สามสิบห้า กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน นัดและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอีกกว่า หนึ่งร้อย รายการค่ะซึ่งก็มีการติดต่อทางออนไลน์และจำหน่ายผ่านขนส่งเอกชนโดยปัจจุบันยังไม่ตรวจพบว่ามีความเชื่อมโยงใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและขยายผลเพิ่มเติมของเจ้าหน้าที่ตำรวจพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบผู้เช่าพื้นที่ร้านค้าสวัสดิการของหน่วยทุกแห่งในสังกัดกองทัพภาคที่สี่อย่างละเอียดเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายโดยอาศัยพื้นที่ค่ายทหารในการดำเนินการ
กองทัพภาคที่สี่ค่ะขอยืนยันว่าหากการขยายผลตรวจพบว่ามีกำลังพลในสังกัดคนใดไปเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวจะมีการลงโทษทางวินัยสถานหนักและอำนวยความสะดวกในทางคดีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนถึงที่สุดเพื่อแสดงถึงจุดยืนและความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สี่โดยไม่ละเว้นการกระทำผิดกฎหมายในทุกกรณีแม้จะเกิดขึ้นภายในพื้นที่ของหน่วยทหารเองก็ตามค่ะ